ทุกคนโปรดระวัง มีโทรศัพท์คันหนึ่งกัน
ว่าน ธนกฤต เสิร์ฟโมเมนต์หวานอัดคลิปคู่สารวัตรบีบี ใช้คำเรียกแทนกันน่ารัก เปิดตัวกันแบบไม่มีกักแล้วล่ะค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มว่าน ธนกฤต กับหวานใจคนใหม่สารวัตรบีบี หรือพลตำรวจตรีหญิงศรัญญาวิริยะ ที่ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีโอกาสได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงสถานะความสัมพันธ์แต่ล่าสุดนั้นก็ได้เสิร์ฟคลิปหวานๆการันตีเป็นที่เรียบร้อย โดยหนุ่มว่านนั้นได้เผยโมเมนต์ขณะที่เดินกับสารวัตรบีบีเพื่อไปทานอาหาร แต่ความโกะของฝ่ายหญิงนั้นทำเอาตนนั้นต้องรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอัดคลิปในทันที โปรดระวังโทรศัพท์กำลังเล่นมอไซค์อยู่ ระวัง ระวัง ไม่มีโจรที่ไหนนิสัยดีหรอกนะ เท่านั้นยังไม่พอในบทสนทนาดังกล่าวนั้นก็ยังได้ยินสรรพนามเรียกแทนกัน ซึ่งสารวัตรบีบีนั้นแทนตัวเองว่าน้อง แล้วเรียกว่าน ธนกฤตว่าพี่ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
เออน้องก็พูดรวบเลยว่าเขาเล่นมอไซค์อยู่
ใช่ครับ
ดูเหมาะสมกันมากเลยค่ะคู่นี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ